พุทธัสสะ
ต่อไปก็ขออนุญาตเป็นต้นเสียงในการนำกล่าวคำบูชา ดอกไม้ธูปเทียนเครื่องสักการะเนื่องในวันวิสาขบูชา เราทั้งหลาย
เราทั้งหลาย
ถึงซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า
ถึงซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า
พระองค์ใด
พระองค์ใด
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด
พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด
เป็นศาสดาของเราทั้งหลาย
เป็นศาสดาของเราทั้งหลาย
และเราทั้งหลาย
และเราทั้งหลาย
ชอบซึ่งธรรม
ชอบซึ่งธรรม
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นแล
พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นแล้ว
ได้อุบัติแล้ว
ได้อุบัติแล้ว
ในหมู่มนุษย์
ในหมู่มนุษย์
ชาวอริยกะ
ชาวอริยกะ
ในมัชฌิมชนบท
ในมัชฌิมชนบท
พระองค์เป็นกษัตริย์
พระองค์เป็นกษัตริย์
โดยพระชาติ
โดยพระชาติ
เป็นโคดม
เป็นโคดม
โดยพระโคตร
โดยพระโคตร
เป็นศากยบุตร
เป็นศากยบุตร
เสด็จออกบรรพชาแล้ว
เสด็จออกบรรพชาแล้ว
แต่ศากยสกุล
แต่ศากยสกุล
เป็นผู้ตรัสรู้
เป็นผู้ตรัสรู้
พร้อมเฉพาะแล้ว
พร้อมเฉพาะแล้ว
ซึ่งพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ
ซึ่งพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ
ในโลก
ในโลก
ทั้งเทวโลก
ทั้งเทวโลก
มารโลก
มารโลก
พรหมโลก
พรหมโลก
ในหมู่สัตว์
ใน
ด้วยวิชาและจรณะ
เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ
เป็นผู้เสด็จไปดีแล้ว
เป็นผู้เสด็จไปดีแล้ว
เป็นผู้รู้แจ้งโลก
เป็นผู้รู้แจ้งโลก
เป็นสารถี
เป็นสารถี
แห่งบุรุษควรฝึกได้
แห่งบุรุษควรฝึกได้
ไม่มีผู้อื่นยิ่งไปกว่า
ไม่มีผู้อื่นยิ่งไปกว่า
เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย
เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย
เป็นผู้ตื่นแล้ว
เป็นผู้ตื่นแล้ว
เป็นผู้เบิกบานแล้ว
เป็นผู้เบิกบานแล้ว
เป็นผู้มีโชค
เป็นผู้มีโชค
โดยไม่ต้องสงสัยแล
โดยไม่ต้องสงสัยแล
อันหนึ่งพระธรรม
อันหนึ่งพระธรรม
อันผู้มีพระภาคเจ้า
อันผู้มีพระภาคเจ้า
ตรัสไว้ดีแล้ว
ตรัสไว้ดีแล้ว
อันผู้บรรลุ
อันผู้บรรลุ
จะพึงเห็นเอง
จะพึงเห็นเอง
ไม่ประกอบด้วยการ
ไม่ประกอบด้วยการ
ควรเรียกให้มาดู
ควรเรียกให้มาด
คูวรน้อมเข้ามา
ควรน้อมเข้ามา
อันวิญญูชน
อันวิญญู